เลือกแล้วแปด ศูนย์นาฬิกาสี่นาทีศูนย์นาฬิกาศูนย์นาฬิกาหกนาที
สวัสดีครับ ทักทายสมาชิก TikTok ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง TikTok ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เลือกแล้วแปด ศูนย์นาฬิกายี่สิบห้านาที ศูนย์เลือกแล้วแปด ศูนย์นาฬิกายี่ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที ศูนย์นาฬิกาสามสิบสองนาทีศูนย์นาฬิกาสามสิบสามนาทีเลือกแล้วแปด
สวัสดีครับ ทักทายชาวสมาชิก TikTok ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นช่องของผมเองนะครับ ก็ถ้าใคร อย่าลืมติดตามผมแล้วก็ช่วย กดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์ มาได้เลยนะครับผม ก็ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม อย่าลืม มาปั่นจักรยานกัน ทุกๆคนนะครับ ถ้าใครสนใจจะมาปั่นจักรยานนะครับ ติดต่อได้ที่ผอ.พัชระหรือว่าผอ.ทศทิศนะครับ พอดีท่านประธานเขาอยากได้คนตาบอดมาเยอะๆนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อได้ที่ผอ.ทั้งสองท่านนะครับผม เป็นผอ.โรงเรียนนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด หก สี่ สี่ เก้า เจ็ด อันนี้เป็นเบอร์ของอาจารย์พัชระนะครับผม ก็ขอฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใคร มาฟัง TikTok ของผมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เขียนคอมเมนต์มาได้นะครับผม ผมก็เป็นผู้พิการทางสายตาเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
เลือกแล้วแปด สองนาฬิกาสี่นาทีสองนาฬิกาห้านาทีเลือกแล้ว สองนาฬิกาแปดนาทีสองนาฬิกาเก้านาทีเลือกแล้วแปด